ภัททาวิลล์ บ้านเดี่ยวในซอยพรประภานิมิตร 26 หรือ ซ.สยามคันทรีคลับ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เชื่อมต่อถนนหลักได้ ทั้งถนนชลบุรี พัทยา และถนนสุขุมวิท เดินทางสะดวกสบาย ใกล้สถานที่สำคัญหลากหลาย ทั้งเทสโก้โลตัส บิ๊กซี ร้านสะดวกซื้อ สถานีตำรวจหนองปรือ สนามฟุตบอลพลาเน็ต โรงเรียนอนุบาลแฮสติน โรงเรียนอนุบาลสว่างบริบูรณ์ ภัททาวิลล์ เป็นโครงการบ้านเดี่ยว พัฒนาบนที่ดินประมาณ 16 ไร่ ตัวหมู่บ้านให้บรรยากาศที่ได้ความเป็นส่วนตัว ออกแบบดีไซน์สไตล์มินิมอลที่ดูเรียบง่าย และมีพื้นที่ใช้สอยครบ ทุกฟังก์ชันได้ถูกแบ่งสัดส่วนกันอย่างชัดเจน ตัวบ้านโดดเด่นด้วยหน้าต่างและประตูกระจกขนาดใหญ่ ที่สามารถเชื่อมต่อกับพื้นที่ภายนอกได้ บ้านแต่ละหลังสร้างบนที่ดินขนาดเฉลี่ย 60 ถึง 70 ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอย 180 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ ชั้น 1 เป็นพื้นที่สำหรับห้องรับแขกที่เปิดโล่ง เชื่อมต่อกับมุมรับประทานอาหาร และพื้นที่ครัว มีการแบ่งสัดส่วนฟังก์ชัน เพื่อการใช้งานในส่วนของห้องน้ำรับแขกได้อย่างชัดเจน ด้วยการปรับพื้นที่ห้องน้ำเป็นสเต็ปที่ต่ำกว่าพื้นบ้าน ทำให้ดูโปร่ง ไม่อึดอัด เพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัว อีกทั้งยังออกแบบให้มีหน้าต่างรอบบ้าน ให้ความรู้สึกโปร่ง โล่ง อยู่สบายมากขึ้น ชั้น 2 เป็นพื้นที่ห้องนอน 3 ห้อง ซึ่งห้อง Master Bedroom มีขนาดใหญ่พิเศษ พร้อมห้องน้ำในตัว และมีพื้นที่ Walk-in Closet และยังสามารถเชื่อมต่อไปที่ระเบียงบริเวณหน้าบ้านได้อีกด้วย อีกทั้งบริเวณชั้น 2 ยังมีฟังก์ชันพิเศษ รองรับพื้นที่อเนกประสงค์ ให้ผู้อยู่อาศัยปรับเปลี่ยนได้ตามไลฟ์สไตล์ ไม่ว่าจะเป็นห้องทำงานหรือห้องพระได้ นอกจากนี้บรรยากาศภายในโครงการยังมีพื้นที่ส่วนกลางรองรับการอยู่อาศัย ทั้งพื้นที่คลับเฮาส์ ฟิตเนส สวนสาธารณะ อุ่นใจด้วยระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง Security Checkpoint รอบโครงการ กล้องวงจรปิด CCTV Access Control System และรั้วไฟฟ้ารอบโครงการ พร้อมสัญญาณแจ้งเตือน ภัททาวิลล์ ราคาเริ่มต้น 5,500,000 บาท พัฒนาโครงการโดย ภัททากรุ๊ป สนใจโครงการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 088 895 2228 หรือที่เว็บไซต์ www.pattha.co.th.